ชีวิตดิ่งแน่ถ้ายังยึดติดเก้าความคิดนี้ ในแต่ละวันชีวิตของเราถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานที่มองไม่เห็น นั่นคือความคิดของเราเอง ความคิดบางอย่างเป็นเหมือนพลังงานบวกที่ช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้า แต่ความคิดบางอย่างก็เป็นเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ที่คอยดึงเราให้ดิ่งลงไปสู่ความล้มเหลว และความทุกข์อย่างช้าๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว คลิปนี้จะพาคุณไปเจาะลึกถึง เก้า ความคิด ที่หากคุณยังคงยึดติดอยู่กับมันแล้ว ชีวิตของคุณอาจจะดิ่งลงอย่างไม่น่าเชื่อ และที่สำคัญกว่านั้นคือ แนวทางที่คุณจะสามารถปล่อยวางความคิดเหล่านี้ได้ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังงานเชิงบวก และความสุขอย่างแท้จริง การปล่อยวางความคิดเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันคือการที่เราต้องเผชิญหน้ากับความจริงภายในของเราเอง แต่มันคือการเดินทางที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของคุณ เพราะมันจะช่วยให้คุณได้เป็นอิสระจากความทุกข์ที่มองไม่เห็น และสร้างชีวิตที่ดีกว่าที่คุณเคยฝันไว้ หนึ่ง ความคิดที่ว่า ฉันเป็นเหยื่อของโชคชะตา ความคิดนี้เป็นเหมือนกุญแจที่ล็อกคุณไว้ในห้องขังแห่งความสิ้นหวัง คุณจะเชื่อว่าชีวิตของคุณถูกกำหนดโดยโชคชะตา หรือสถานการณ์ภายนอก และคุณไม่มีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้เลย ความคิดนี้จะทำให้คุณรู้สึกไร้ค่า ขาดแรงจูงใจ และไม่กล้าที่จะลงมือทำสิ่งใด ๆ เพราะคุณเชื่อว่ามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอยู่แล้ว วิธีเปลี่ยนความคิด จากฉันเป็นเหยื่อของโชคชะตา สู่ ฉันคือผู้สร้างชีวิตของตัวเอง จงตระหนักว่าคุณเป็นผู้ควบคุมชีวิตของคุณเอง จงโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ นั่นคือความคิด การกระทำ และการตัดสินใจของคุณ จงเริ่มต้นจากการลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ เพราะทุกการกระทำของคุณ คือการยืนยันว่าคุณไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา แต่คุณคือผู้สร้างชีวิตของคุณเอง สอง ความคิดที่ว่า ฉันต้องสมบูรณ์แบบ ความคิดนี้เป็นเหมือนดาบสองคมที่คอยทำร้ายคุณอยู่เสมอ คุณจะเชื่อว่าทุกสิ่งที่คุณทำจะต้องสมบูรณ์แบบ ไม่มีข้อผิดพลาด และต้องดีกว่าคนอื่นอยู่เสมอ ความคิดนี้จะทำให้คุณต้องเผชิญกับความเครียด ความกดดัน และความกลัวที่จะล้มเหลวอย่างไม่รู้จบ เพราะในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครหรือสิ่งใดที่สมบูรณ์แบบเลย วิธีเปลี่ยนความคิด จากฉันต้องสมบูรณ์แบบ สู่ ความก้าวหน้าดีกว่าความสมบูรณ์แบบ จงยอมรับว่าความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุด จงเปลี่ยนจากการมุ่งเน้นความสมบูรณ์แบบ มาเป็นการชื่นชม และให้คุณค่ากับความพยายามที่คุณได้ทำไป จงจำไว้ว่า ความก้าวหน้าแม้เพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน ก็มีความหมายมากกว่าการหยุดนิ่ง เพื่อรอคอยความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีวันมาถึง สาม ความคิดที่ว่า ฉันไม่ดีพอ นี่คือความคิดที่อันตรายที่สุด เพราะมันเป็นเหมือนรากของต้นไม้แห่งความทุกข์ที่เติบโตอยู่ภายในตัวคุณ คุณจะเชื่อว่า คุณไม่มีคุณค่า ไม่มีความสามารถ และไม่คู่ควรกับความสุขและความรัก ความคิดนี้จะทำให้คุณขาดความมั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าที่จะเสี่ยง และคอยทำลายโอกาสดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ วิธีเปลี่ยนความคิด จาก ฉันไม่ดีพอ สู่ คุณค่าของฉันมีอยู่แล้ว จงตระหนักว่าคุณค่าของคนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จ ความล้มเหลว หรือความคิดเห็นของคนอื่น คุณมีคุณค่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอยู่แล้ว จงฝึกการให้ความเมตตาต่อตัวเอง และให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวัน จงมองหาความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ และเขียนมันลงไปในบันทึกขอบคุณ เพื่อให้คุณได้ตระหนักถึงคุณค่าในตัวคุณเอง สี่ ความคิดที่ว่า คนอื่นต้องเข้าใจฉันโดยไม่ต้องพูด ความคิดนี้เป็นเหมือนกับดักที่ทำลายความสัมพันธ์ได้อย่างง่ายดาย คุณจะคาดหวังว่าคนรักหรือคนรอบข้างของคุณ ควรจะเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของคุณโดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย และเมื่อเขาไม่สามารถเข้าใจได้ คุณก็จะรู้สึกผิดหวังและไม่พอใจในที่สุด วิธีเปลี่ยนความคิด จากคนอื่นต้องเข้าใจฉันโดยไม่ต้องพูด สู่ การสื่อสารคือสิ่งสำคัญ การสื่อสารคือหัวใจสำคัญของทุกความสัมพันธ์ จงกล้าที่จะพูดในสิ่งที่คุณคิดและรู้สึกอย่างเปิดเผย และซื่อสัตย์ อย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะสามารถอ่านใจคุณได้ เพราะในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครสามารถทำได้ จงฝึกที่จะสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา และคุณจะพบว่าความสัมพันธ์ของคุณจะแข็งแรงและสนิทกันมากขึ้น
ข้อที่ ห้า ความคิดที่ว่า ความสุขคือสิ่งที่เกิดขึ้นเอง ความคิดนี้เป็นเหมือนการที่เรากำลังรอคอยปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้น คุณจะเชื่อว่าความสุขคือสิ่งที่เกิดขึ้นเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย และเมื่อความสุขไม่มา คุณก็จะรู้สึกผิดหวัง และขาดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต วิธีเปลี่ยนความคิด จากความสุขคือสิ่งที่เกิดขึ้นเอง สู่ ความสุขคือการฝึกฝนในทุกๆวัน จงตระหนักว่าความสุขไม่ใช่ปลายทาง แต่มันคือการเดินทางที่เราต้องสร้างขึ้นมาด้วยตัวเราเอง จงเริ่มต้นจากการมองหาความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นการได้จิบกาแฟในยามเช้า หรือการได้ดูซีรีส์เรื่องโปรด การฝึกฝนการขอบคุณ และความสุขเล็กๆ นี้ จะช่วยให้คุณสามารถมีความสุขได้ในทุกๆวัน หก ความคิดที่ว่า ฉันต้องแข่งขันกับทุกคน ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน หลายคนรู้สึกว่าตัวเองต้องแข่งขันกับทุกคนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนในครอบครัว ความคิดนี้ทำให้คุณต้องใช้ชีวิตอย่างเครียด และเต็มไปด้วยความกังวล เพราะคุณเชื่อว่าความสำเร็จของคนอื่นคือความล้มเหลวของคุณเอง วิธีเปลี่ยนความคิด จากฉันต้องแข่งขันกับทุกคน สู่ มีพื้นที่สำหรับความสำเร็จของทุกคน จงตระหนักว่าชีวิตไม่ได้เป็นการแข่งขันแบบ zero-sum game ความสำเร็จของคนอื่นไม่ได้ทำให้ความสำเร็จของคุณลดลง จงมองหาโอกาสที่จะร่วมมือและช่วยเหลือคนอื่น เพราะเมื่อคุณช่วยให้คนอื่นสำเร็จ คุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมาอย่างแน่นอน เจ็ด ความคิดที่ว่า ฉันจะมีความสุขในอนาคตเมื่อ ความคิดนี้เป็นเหมือนการที่เรากำลังใช้ชีวิตโดยการรอคอยอนาคตอยู่เสมอ คุณจะเชื่อว่าคุณจะมีความสุขได้ ก็ต่อเมื่อคุณได้บรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตแล้วเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น ฉันจะมีความสุขเมื่อได้แต่งงาน หรือฉันจะมีความสุขเมื่อมีเงินล้าน การทำเช่นนี้ทำให้คุณพลาดโอกาสที่จะมีความสุขในปัจจุบันอย่างน่าเสียดาย วิธีเปลี่ยนความคิด จาก ฉันจะมีความสุขในอนาคต เมื่อ สู่ ความสุขเกิดขึ้นได้ในปัจจุบัน จงฝึกการมีสติอยู่กับปัจจุบัน mindfulness และมองหาความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ จงจำไว้ว่า ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับอนาคต แต่ขึ้นอยู่กับมุมมองที่คุณมีต่อปัจจุบัน เพราะเมื่อคุณสามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้แล้ว คุณก็จะสามารถสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยความสุขได้เช่นกัน แปด ความคิดที่ว่า ฉันต้องยึดติดกับอดีต การยึดติดกับความเจ็บปวด ความผิดพลาด หรือความเสียใจในอดีตเป็นเหมือนการที่เรากำลังแบกสัมภาระหนักๆไว้บนบ่าตลอดเวลา ความคิดนี้ทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ และยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเราอย่างรุนแรง วิธีเปลี่ยนความคิดจาก ฉันต้องยึดติดกับอดีต สู่ อดีต คือบทเรียน ไม่ใช่การลงโทษ จงมองอดีตเป็นบทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้จากมันได้ จงให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดในอดีต และจำไว้ว่า อดีตไม่ได้นิยามความเป็นคุณในปัจจุบัน จงใช้บทเรียนจากอดีตเพื่อสร้างชีวิตที่ดีกว่าในอนาคต เก้า ความคิดที่ว่า ความแตกต่างคือสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง ความคิดนี้เป็นเหมือนกรงที่ขังคุณไว้ในโลกที่เต็มไปด้วยความจำกัด คุณจะเชื่อว่าทุกสิ่งที่แตกต่างจากสิ่งที่คุณคุ้นเคยคือสิ่งที่ผิดปกติและอันตราย ความคิดนี้จะทำให้คุณกลัวที่จะออกจาก comfort zone และพลาดโอกาสที่จะได้เรียนรู้และเติบโตในชีวิต วิธีเปลี่ยนความคิดจากความแตกต่างคือสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง สู่ ความแตกต่างคือแหล่งความมั่งคั่ง จงเปิดใจและยอมรับความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นความคิด วัฒนธรรม หรือวิถีชีวิตที่แตกต่างจากคุณ จงมองความแตกต่างเป็นเหมือนขุมทรัพย์ที่จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเติบโตในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง จงจำไว้ว่าความหลากหลายทำให้โลกของเราน่าสนใจ และการยอมรับความแตกต่างจะช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และเปิดกว้างมากขึ้น บทสรุป การเดินทางสู่ชีวิตที่ดีขึ้น เริ่มต้นจากความคิด ความคิดทั้ง เก้า อย่างที่กล่าวมานี้ เป็นเหมือนสิ่งที่คอยดึงคุณให้ดิ่งลงไปสู่ความทุกข์และความล้มเหลว การปล่อยวางความคิดเหล่านี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ยาก แต่เมื่อคุณได้เริ่มต้นแล้ว คุณจะพบว่ามันคือการเดินทางที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของคุณ เพราะมันจะช่วยให้คุณได้เป็นอิสระจากความทุกข์ที่มองไม่เห็น และสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังงานเชิงบวก และความสุขอย่างแท้จริง คลิปนี้หวังว่าจะเป็นแสงสว่างเล็ก ๆ ที่จะช่วยให้คุณได้เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นอย่างที่คุณต้องการ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางนี้แล้วหรือยัง